หืดหอบเหนื่อยง่ายๆ อื้อหือโรคนี้นะ รู้สึกว่าเป็นกันแล้วมันหายากมากเนาะ แต่จริงๆแล้วมันก็มันไม่หายขาดนะ วันนี้แนะนำสมุนไพรตัวนี้เลย นมราชสีห์ค่ะ เพียงแค่คุณนำนมราชสีห์ต้นนี้นะนำมาสักหนึ่งกำมือนะ ไปต้มกับน้ำหนึ่งขวดเล็กนะ หลังจากนั้นเดือดแล้วคุณปล่อยอ่าคุณปล่อยทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งนะ แล้วนำมาดื่มกินเช้าแก้ว เย็นแก้วก่อนอาหารก่อนอาหารนะ อือหือสามารถแก้ปัญหาช่วยเรื่องหืดหอบให้คุณได้มากๆเลยนะคลิปนี้เนี่ยช่วงนี้ก็หน้าฝนแล้วเนาะนมราชสีห์จะหาง่ายมากเลย นี้ก็เลยแนะนำทุกท่านนะ สามารถทำตามได้เลยนะ ปลอดภัยหายห่วงเลยนะ สุขภาพมีความสำคัญสุดๆ พูดอยู่เรื่อยเลยนะ ถ้าคุณเห็นพี่หมอเบญพัชระคุณต้องนึกถึงเลย แน่นๆจุกแน่นท้องเหนื่อยๆดันขึ้นหายใจไม่อิ่มทำอะไรนิดหน่อยมันเหนื่อยบางคนมือสั่นๆใจสั่นๆอย่างเงี้ยได้ให้คำแนะ